ครับ ไอ้หมานพิศกแฟมิลี่ครับมื้อนี้พามาเบิ่งหญ้าหวานอิสราเอลครับ หลังจากที่ผมปลูกได้ประมาณ 3 เดือนนี่แหละครับ ก็เลยตัด แล้วก็ เอาลำ ไปขยายพันธุ์อีกครับ นี่ก็มื้อนี้ก็ตรงกับวัน ที่ 11 เดือนตุลาคม 2563 ครับ พามาเบิ่งหญ้าแปลงที่ผมปลูกข้างบ้านนี่ครับ แปลงหนึ่งไปล็อกหนึ่งตัดได้20 มื้อล็อก หนึ่งตัดได้10 มื้อครับ เดี๋ยวพาเบิ่งครับ นี่ครับ การแตกกอ ช่วงนี้ก็ มีห่มใหม่ครับก็จะบ่แตกเท่าใดครับ ที่ออก สี่หาหนออย่างหลายครับ แปลง ล็อกนี่ ตัดได้20 มื้อแล้วครับ การแตกกอกับ10ลำขึ้นแล้วครับ หน่อของเขา เนี่ยครับ ล็อกนี้20 มื้อครับ เห็นมาเบิ่งล็อก10 มื้อครับ ล็อกนี้10 มื้อครับ 10 มื้อ 20 มื้อครับ